สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับพอดแคสต์ห้องสีฟ้าช่วงเล่าให้เพื่อนฟังกันนะคะ วันนี้พบกับอุ้มค่ะ
ฝ้ายค่ะ
วันนี้นะคะเรามาอยู่กับหัวข้อเรื่องมีเงินแต่ไม่มีความสุขหรือมีความสุขแต่ไม่มีเงิน
หัวข้อน่าสนใจอีกแล้วฝ้ายคิดว่าหัวข้อที่เรานำมาทำพอดแคสต์เป็นหัวข้อที่แบบหลายคนน่าจะสงสัยรวมทั้งตัวเราเองด้วยเราก็เลยนำมาพูดคุยกันนะคะ อย่างแรกเลยฝ้ายรู้สึกว่าสองอย่างมันเป็นสิ่งที่ทุกๆคนต้องการแล้วก็ทุกๆคนอยากมีทั้งสองอย่างในเวลาเดียวกันไปพร้อมๆกันอะ สำหรับอุ้มอุ้มอยากมีอะไรมากกว่า
อุ้มก็อยากมีอย่างที่ฝ้ายบอกไปว่า อยากมีทั้งเงินแล้วก็มีความสุข
อืม
คือหลายๆคนมักจะพูดว่าไม่มีเงินก็ไม่มีความสุขหรอก แต่ใครจะรู้ว่าคนมีเงินบางคนก็มีความทุกข์เหมือนกัน
ใช่
ทุกข์ของคนรวยกับทุกข์ของคนจนเนี่ยก็ทุกข์เหมือนกันแหละ ต่างกันในสถานการณ์
อืม
อย่างทุกข์ของคนรวยก็จะแบบว่าฉันจะเอาเงินไปใช้ทำอะไรดี
อื
หรือว่าเงินนี้ฉันจะเสียภาษียังไงหรือนู่นนี่นั่น
ม
แต่ถ้าเป็นคนจนเนี่ยคือจะหาเงินมาจากไหนในการใช้ชีวิตในแต่ละวัน
เอาอย่างนี้ดีกว่าฝ้ายรู้สึกว่าความทุกข์อ่ะมันไม่เลือกอยู่แล้วว่าจะมาเจอกับคนจนหรือว่าคนรวยไม่ว่า
อืม
มันไม่เลือกว่าจะเจอกับใคร
อืม
เราทุกๆคนล้วนเคยทุกข์ค่ะไม่ว่าเราจะจนเราจะรวยเราก็ทุกข์อยู่แล้วทุกข์เสมอ
ใช
ความสุขอ่ะมันเกิดได้จากการที่เรา
่
คิดแล้วเราก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันมีความสุขฝ้ายเชื่อว่าความสุขมันเกิดจากตัวเราเองเสมอนะมันไม่ได้อยู่ที่ใครเลยอะถ้าเราทำตัวหรือว่าทำชีวิตของเราให้มันมีความสุขอะการไม่มีเงินมันไม่ได้แปลว่าเราจะไม่มีความสุขหรือการมีเงินมันไม่ได้แปลว่าเราจะไม่มีความสุขเหมือนกัน คือเราสามารถมีทั้งสองอย่างได้ไปพร้อมๆกันนะถ้าสำหรับตัวฝ้ายเองฝ้ายคิดว่าเราทำได้นะอย่าง เรารู้สึกว่าเอ้ยเรามีเงินแล้วเรารวยแต่เราไม่มีความสุขเลยเราก็มามองหาว่าความสุขตรงนั้นเราขาดอะไรไปอย่าไปคิดว่าแบบมันต้องใช้เงินซื้อหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่าบางอย่างมันใช้เงินซื้อไม่ได้ค่ะแต่มันไม่ได้แปลว่าถ้าเรารวยแล้วเราจะไม่มีความสุขนะแล้วมันก็ไม่ได้แปลว่าเราจนแล้วเราก็จะไม่มีความสุขเหมือนกัน เพราะบางทีอ่ะเราไม่มีเงินอ่ะเราจนแต่ว่าความสุขมันเป็นอะไรเล็กๆที่เรามองหาได้แบบรอบตัวหรือว่าใกล้ๆตัวมันก็ทำให้เราสุขเราได้เหมือนกันมันไม่จำเป็นว่าเราต้องมีเงิน100 ล้านเราถึงจะมีความสุข
อืมอย่างที่มีคนเคยบอกอุ้มว่าในสมัยก่อนนะเราก็อาจจะเลือกว่ามีความสุขแต่ไม่มีเงินแต่ถ้าพูดกันในตามความเป็นจริงสมัยนี้เนาะ
อืม อืม
ทุกอย่างมันต้องขับเคลื่อนด้วยเงินเสมอ
ใช่
คือตอนนี้อะไรอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมด
อืม
เพราะฉะนั้นเราจะต้องหาวิธีแล้วว่าความสุขของเราอยู่ที่เงินแต่เงินนั้นจะมากน้อยแค่ไหน
อืม
เราสามารถมีกำลังที่จะหามันได้มากแค่ไหน
อืม
ถ้าเราหามันแบบทุ่มเทให้มันมากเกินไปเรานี่แหละที่จะไม่มีความสุขแทนที่เราจะมีเงินแล้วเรามีความสุขแต่เรามีแต่เงินและไม่มีความสุข
อืม
เพราะว่าเราทุ่มเทกับการหาเงินมากเกินไปจนลืมว่าความสุขของเราอะอยู่ตรงไหน
อืม
หรือบางคนที่เฮ้ยเรามีความสุขเราคิดว่าเรามีความสุขแต่เราไม่มีเงิน บางครั้งความสุขก็สามารถซื้อได้ด้วยเงิน
อืม อ่า
แต่บางครั้งความสุขก็ซื้อไม่ได้ด้วยเงินเพราะฉะนั้นเราต้องมีความพอดีของสองอย่างนี้ด้วยกัน
อืม อืมแต่ทุกอย่างจนถึงทุกวันเนี้ยฝ้ายรู้สึกว่ามันน้อยมากเลยนะที่เงินซื้อไม่ได้อะ ฝ้ายรู้สึกว่ามันซื้อได้เกือบทุกอย่างแล้วก็ความทุกข์ของเรามันสามารถดีขึ้นได้จากการที่เราใช้เงินช่วยด้วยซ้ำเราก็เลยลองมาคิดดูว่ามันจริงหรอที่จะมาพูดว่าไม่เอาเงินดีกว่าเราขอมีความสุขแบบที่ไม่มีเงินดีกว่าลองคิดดูว่าความสุขที่เรามีจนถึงทุกวันเนี้ยมันมีเงินเข้ามาเกี่ยวข้องหรือเปล่าหรือเราไม่มีเงินจริงหรือเปล่ามันอาจจะเป็นเพราะว่าเรามีแต่ว่าเราแค่ยังมีไม่มากพอหรือเราอาจจะคิดว่ามันมีได้มากกว่านี้เราอาจจะมีนะแต่เราแค่ไม่พอใจในสิ่งที่มันเป็นอยู่ก็เท่านั้นเองเนี่ยมันเป็นความรู้สึกที่เรารู้สึกว่าไม่ว่ามันจะเลือกทางไหนอ่ะเราต้องอยู่ในหลักความพอดีอยู่แล้ว
อืม ใช่ อืม ใช่
เราต้องพอดีในทุกๆสิ่งทุกๆอย่างอะค่ะ แต่ถ้าสำหรับอุ้มอุ้มเลือกอะไรถ้าเลือกได้แค่อย่างเดียว
อืมถ้าเป็นอุ้มนะอุ้มขอเลือกมีเงิน
อ่า
คืออย่าว่าอย่างงู้นอย่างนี้นะคืออย่างที่อุ้มบอกไปว่าในปัจจุบันและในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยตัวเงินเป็นตัวขับเคลื่อนชีวิตคือสมมติว่าเราไม่มีเงินเนี่ยเราลองคิดดูเล่นๆก็ได้ว่าเราไม่มีเงินที่จะนั่งรถไปไหนเราไม่มีเงินที่จะซื้ออะไรมากินความสุขของเราอ่ะคือตรงไหน
อืม
คือเราสามารถเอาเงินเล็กๆน้อยๆเนี่ยบางทีมันไม่ใช่เงินมาก หรือไม่ใช่เงินที่แบบโอ้โหอู้ฟู่รวยมหาศาลนะแต่มันเป็นเงินที่เราพอใจอยู่ตรงนั้นแล้วเงี้ยอุ้มขอเลือกมีเงินและตรงนั้นดีกว่าเพราะว่าอุ้มเชื่อว่าถ้าเรามีเงินและอยู่ในจุดที่สมดุลกับมีความสุขเนี่ยจะทำให้เรารู้สึกมีความสุขและเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขได้
อืม
ถ้าเป็นฝ้ายล่ะถ้าเลือกได้อย่างเดียว
เป็นฝ้ายฝ้ายก็เลือกมีเงินเหมือนกันเพราะว่าฝ้ายรู้สึกว่าทุกวันเนี้ยไม่ว่าเราจะทำอะไรเหมือนที่ฝ้ายเคยบอกไปว่า
อืม
ทุกสิ่งทุกอย่างมัน ซื้อได้ด้วยเงินเกือบหมดเลยนะ
ใช่
คือมันอาจจะมีบางคนบอกว่ามันมีใครบางคนหรือมีอะไรบางอย่างที่เราซื้อไม่ได้ด้วยเงินมันจริงเหมือนกันแต่เราก็ไม่ต้องซื้อไงเราก็แค่ใช้อย่างอื่นแลกมาโดยที่ไม่ต้องใช้เงินเพราะว่าฝ้ายรู้สึกว่าการมีเงินควบคู่ไปกับการที่เราทำชีวิตตัวเราเองให้มีความสุขอ่ะ
อืม อืม
มันไม่ได้ยากแล้วมันก็สามารถทำได้ คนบางคนคือถ้าให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเขาก็อาจจะถามเรากลับมาก็ได้ว่าแล้วทำไมเราต้องเลือกถ้าเราสามารถได้ทั้งสองสิ่ง
ใช่
นี่ก็เป็นสิ่งที่ฝ้ายคิดเหมือนกันว่าแต่ถ้าให้ฝ้ายเลือกก็คือฝ้ายก็ขอเลือกเงินเพราะว่า
อืม
เราไม่ได้คิดว่าเอ้ยทำไมไม่เลือกความสุขความสุขมันซื้อไม่ได้ด้วยเงินนะ ความสุขหลายอย่างซื้อได้ด้วยเงินค่ะ
ใช
อันนี้เป็นสิ่งที่ปัจจุบันมันเป็นอยู่และมันยังคงเป็นแบบนั้นอยู่ในสมัยก่อนถ้าจะบอกว่ากัดก้อนเกลือกินไปพร้อมกันหรือยังไงก็ตาม
่ อืม
มันอาจจะไม่มีแล้วด้วยซ้ำในส่มัยปัจจุบันนี้
ใช ใช่
ในความคิดของฝ้ายนะถ้าสมมติว่าเป็นชีวิตคู่ชีวิตหนึ่งแล้วเรามองว่า
อืม
คนคนนี้ไม่มีเงินเลยแล้วเราก็ไม่มีเหมือนกันแล้วเราอยู่ด้วยกันแล้วเรามีความสุข
อืม
คำว่าความสุขอ่ะมันมีความสุขจริงๆหรอ
อืม
เราสามารถจะสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยกันเพื่อให้เรามีทำไมเราจำเป็นต้องกัดก้อนเกลือกินไปพร้อมๆกันทั้งๆที่ มันไม่จำเป็นอะคนเราสองคนอยู่ด้วยกันอะมันอาจจะไม่ได้มีทั้งคู่ไงแต่เราสามารถทำให้มันมี
อืม อืม
และมีกันและกันเพื่อความสุขตรงนั้นไปพร้อมๆกันได้ด้วยหรือแม้กระทั่งถ้าสมมติอย่างฝ้ายมีและอีกคนนึงเขาไม่มีอย่างเงี้ย
ใช่
ฝ้ายก็สามารถทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ได้ใช้เงินซื้ออะอย่างสมมติว่าถ้าเปรียบเทียบอีกอย่างก็คืออย่างสมมติว่าตอนเนี้ยฝ้ายมีเงินละเราฝ้ายมีแฟนแฟนฝ้ายอาจจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่
อืม
แต่เราไม่จำเป็นต้องเลือกว่าแบบเราจะเลือกคนมีเงินหรือว่าเราจะเลือกคนที่ไม่มีเงินในเมื่อตอนเนี้ยเรามีเงินเราก็คือสามารถแชร์ความสุขและแชร์ในทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามีให้คนอีกคนได้เหมือนกัน
อ่า อืม
หรือในขณะหนึ่งถ้าเกิดว่าเขามีแต่ว่าเราไม่มีเขามีมากกว่าเราแล้วเราไม่มีอย่างเงี้ยเขาก็สามารถแชร์มาให้เราได้เหมือนกันเพราะว่าความสุขแล้วก็เงินอ่ะบางทีอ่ะมันไม่จำเป็นต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งมันสามารถทำควบคู่ไป
อืม
ได้อยู่แล้วหรือถ้าเราเลือกอยู่กับใครเพราะความสุขไม่ได้เลือกที่เงินหลายๆคนก็เป็นแบบนั้นซึ่งฝ้ายเองถ้าเจอใครคนหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกนั้นได้เราก็เลือกเหมือนกัน
อืม
แต่เราก็แค่รู้สึกว่าเงินมันก็มีได้เหมือนกันนะมันไม่จำเป็นต้องเลือกแล้วทิ้งอย่างใดอย่างหนึ่งมันไม่จำเป็นต้องทิ้งสักอย่างค่ะเรามีมันได้
ใช่ คือสมัยก่อนอะอย่างที่ฝ้ายบอกเรื่องกัดก้อนเกลือกินเนาะสมัยก่อนเขาจะชอบว่าเออเราสร้างเนื้อสร้างตัวไปด้วยกันเราสามารถกัดก้อนเกลือกินไปได้แต่ว่าในสมัยปัจจุบันนะคะก็ต้องคิดว่าเกลือยังแพงเลย
อื
เออเราไม่ได้สามารถจะซื้อ
ม
เกลือได้ด้วยอะไรแล้วเราไม่ได้สามารถเอาข้าวไปแลกเกลือหรือเอาอะไรไปแลกเกลือได้สิ่งเดียวที่แลกได้ตอนนี้คือเงิน
ใช่
เงินอย่างที่อุ้มบอกเสมอว่าเงินเป็นตัวขับเคลื่อนชีวิตในสมัยนี้
อืม
เพราะฉะนั้นการที่เรามีเงินแล้วอีกฝ่ายหนึ่งไม่มีเงินเนี่ย เราสามารถแชร์ด้วยกันได้ ด้วยข้อแม้ที่ว่าเขาจะต้องไม่มาผลาญเราหรือเราไม่ไปผลาญเขาอย่างเช่นอุ้มมีเงิน และ
อืม
สมมตินะว่าอุ้มมีเงินแล้วฝ้ายเป็นแฟนอุ้ม
อ่า
ฝ้ายมาอยู่กับอุ้มปุ๊บอุ้มก็โอเคเราแชร์ความสุขด้วยกันจนฝ้ายอยากได้ความสุขมากกว่านั้นฝ้ายก็เอาเงินของอุ้มไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนอุ้มไม่มีนั่นน่ะ คือสิ่งที่ไม่ควรจะเป็น คือมันไม่ได้เรียกว่าความสุขแล้วมันเรียกว่าหลอกให้เขาเอาใจใส่คุณให้เขาแชร์ความสุขกับคุณแต่คุณก็ให้ได้แค่ความโกหกความหลอกลวงกับเขาซึ่งสิ่งนั้นนะเป็นสิ่งที่เราไม่ควรจะทำกับคนอื่น
อืม
ไปกันใหญ่แล้ว
ใช่
อ่ะกลับมาที่เรื่องเงินกับความสุข อ่ะโอเคเราก็จะสรุปประมาณสั้นๆว่า
อืม
เงินกับความสุขเราเลือกเงิน
ใช่ฝ้ายก็เลือกเงินเหมือนกัน
อือหือ
เพราะว่าฝ้ายอยากถามอุ้มอย่างหนึ่งว่า ทุกวันเนี้ยมันมีอะไรบ้างที่เงินซื้อไม่ได้และมันมีหลายๆอย่างเหมือนกันที่มันเป็นความสุขโดยที่ไม่ต้องใช้เงินแต่ว่ามันมีอะไรบ้างอะที่มันไม่ต้องใช้
อืม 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 นี่ก็นึกไม่ออกเหมือนกันนะสมมติว่า
มันยากเหมือนกัน
สมมติว่าเราจะไปทำตามความฝันและฝันนั้นแบบว่าเราอยากเป็นนักร้องเราอยากแบบเป็นผู้มีชื่อเสียง
อย่างน้อยเราก็ต้องมีต้นทุนแหละมีต้นทุนบ้าง
ใช่ ใช
ไม่ใช่ว่าไม่มีเลยหรือไม่ต้องใช้หรือมันไม่ได้แปลว่าเราจะไม่มีแล้วเราจะไม่สามารถทำให้มันเป็นจริงได้นะมันทำได้หมดแต่สิ่งที่ฝ้ายพูดถึงก็คือ
่ ใช่
สำหรับฝ้ายอะการมองของฝ้ายฝ้ายรู้สึกว่าทุกวันนี้ที่เรา list มาความสุขหลายๆอย่างที่ฝ้ายมีจนทุกวันนี้มันต้องใช้เงินเกือบทั้งหมดเลยแต่สำหรับความสุขที่มันไม่ต้องใช้เงินซื้อมันมีอยู่แล้วค่ะ
อืม อืม อืม
แต่ถ้าเราอยากมีทั้งสองอย่างไปพร้อมๆกันมันก็ไม่ผิดนะและมันก็สามารถทำได้จริงๆเราไม่จำเป็นต้องเลือกและมันก็ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องเลือกด้วยเพราะถ้าหากเรามีเงินเราก็มีความสุขได้เหมือนกันเราไม่จำเป็นต้องทุกข์เพียงเพราะว่าเรามีเงินเยอะหรือว่าเราไม่จำเป็นต้องทุกข์เพียงเพราะว่าเราไม่มีเงินหรือว่าเราไม่จำเป็นต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งฝ้ายก็อยากย้ำให้ทุกคนเข้าใจในตรงนี้ว่า
อืม อืม
เราเลือกทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นในชีวิตเราได้ค่ะเราไม่จำเป็นต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเราสามารถทำให้มันดำเนินไปด้วยกันได้เสมอ
อืม เราเลือกทุกอย่างนั้นด้วยตัวเอง
ใช่
อะไรก็ตามที่เข้ามาในชีวิตเราเราต้องตัดสินใจเลือกด้วยตัวเอง ระหว่างเงินกับความสุขถ้าคนมาถามคุณว่าจะเลือกอะไรคุณก็ตอบไปว่า อย่าให้ฉันเลือกเพราะว่าฉันจะเอามันทั้งหมด
อืม
เราสร้างได้ค่ะเรามีความสุขในการที่เรามีเงินได้เรามีเงินแล้วเราก็สร้างความสุขได้เช่นกัน
อืม
แทบจะมีเปอร์เซ็นต์น้อยมากที่มีความสุขโดยที่ไม่มีเงินขับเคลื่อน
อืม
ในปัจจุบันนะ
อืม
อันนี้คือเราจะไม่พูดถึงแต่ก่อน
อืม
แล้วก็ไม่ใช่คนมีเงินที่จะมีความสุขทุกคนเหมือนกันแต่
ใช่
เขาก็จะมีวิธีแก้ปัญหาของเขา แต่คนที่มีความสุขโดยไม่มีเงินเนี่ยเราก็ต้องดูแล้วว่าเขาจะมีทางออกทางไหน
อืม
อย่างมีคุณยายบางคนที่อุ้มเคยได้รู้เรื่องมาคือเขาไปอยู่ในป่าไปสร้างฝายชะลอน้ำอะไรอย่างเงี้ยก็ยังคิดว่าโอเคเขาไม่จำเป็นต้องใช้เงินเพราะเขาอยู่ในจุดที่ไม่ต้องใช้
อืม
แต่ ถ้าเรามาอยู่ในจุดตรงเนี้ยตรงที่เราต้องทำงานตรงที่เราต้องขึ้นรถเมล์ตรงที่เราต้องขึ้น BTS ต้องกินต้องใช้ทุกๆวันโดยที่เราไม่สามารถไปหยิบของข้างทางได้เราจะโดนจับเนี่ย เราก็ต้องมีเงินอยู่ดี
จริงเพราะว่าฝ้ายก็รู้สึกว่าหลากหลายความสัมพันธ์หรือว่าหลากหลายแบบ ผู้คนน่ะที่เขาทะเลาะกันหรือว่ามีปัญหากันน่ะ
อืม
มันมาจากเรื่องเงินทั้งนั้นเลยนะ
ใช่
มันมีหลายกรณีหลายเคสให้เราเห็นเหมือนกันว่าปัญหาทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นน่ะ เหตุผลมันมาจากเงิน
อืม
หรือว่าปัญหาการหย่าร้างทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดมาเพราะอะไรเพราะว่าเงินเราทะเลาะกันเพราะเงินเงินคือปัญหาหรือคือคำคำเดียวที่แบบ มันอาจจะทำให้ความสัมพันธ์บางความสัมพันธ์มันต้องจบลงหรือว่ามีปัญหาเกิดขึ้นนะคะฝ้ายก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องใหญ่จริงๆทั้งคำว่าเงินและก็ความสุข
อืม และ ใช่ทั้งสองคำนี้ควรจะมาคู่กันจริง
ก็อยู่ที่คนที่ฟังเราอยู่ตอนนี้อยู่ที่ว่าคุณจะเลือกแบบไหนและถ้าคุณคิดแบบเราว่าไม่จำเป็นต้องเลือกก็ไม่ผิดค่ะไม่มีอะไรผิดชีวิตเราเราเลือกเองได้ชีวิตเราเราทำในแบบที่เราอยากให้มันเป็นได้เราไม่จำเป็นต้องเลือกใน
ๆค่ะ
choice ที่เขาให้มาก็ได้มันมีแค่2 choice แต่ว่า ถ้ามันถูกทั้งสองข้อเราก็ต้องเลือกสองข้อไปเลยในข้อสอบบางทีเขายังถามเลยว่าถูกข้อไหนบ้างและถ้ามันถูกสองข้อ
อ่าใช่
สำหรับพอดแคสต์วันนี้ก็หวังว่าใครที่ฟังมาจนถึงตอนนี้นะคะก็อยากจะให้คิดตามไปกับเราและก็พบกับฝ้ายและก็อุ้ม
ค่ะ
ได้ใหม่ในคอนเทนต์หน้านะคะสำหรับพอดแคสต์ห้องสีฟ้าวันนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ